Triumph Thruxton หนึ่งพันสองร้อย อาร์ เอส นะครับ รถเป็นเป็นรถเจ้าของเดียวนะครับ วิ่ง ห้าพัน กิโล ปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง วิ่งโคตรน้อย ตัว อาร์ เอส ต่างจากตัวเดิมยังไงนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยเป็นสีดำ ขอบล้อซ้ายขวาเป็นสีดำ แล้วก็ขดโช้คด้านหลังเป็นสีดำ แผงโค้งแผงคอเป็นสีดำหมดเลยนะครับ ป้ายแดงคันนี้ หกแสนแปดหมื่นหกพัน กว่าบาท วันนี้เราขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โคตรจะเร้าใจ มากระท่อซาร์ slip-on ซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวพามาฟังเสียงท่อนก่อนเลย ถูกใจวัยรุ่นแน่นอนครับ อ่า ห้าพัน โลเท่านั้น ใหม่กริป ปั๊มเบรก Brembo เอ็ม ห้าสิบ นะครับ โช้ค Showa Upside Down แล้วก็โช้คหลัง Öhlins Subtank เดิมๆจากโรงงานอยู่แล้ว อ่าดูไฟเลี้ยวนิดนึง ไฟเลี้ยวซ้ายขวา Moto Gadget นะครับ ปั๊มเบรก ที ดับเบิลยู เอ็ม ปั๊มคลัตช์ทั้งแผง ที ดับเบิลยู เอ็ม แฮนด์อ้วนนะครับ Pro Taper พร้อมตุ๊กตาแฮนด์ Lansing Power นะครับ อ้วนนะครับ ครบๆจบๆ กันล้มเครื่อง มีมาให้ครบเรียบร้อยแล้ว เครื่อง อาร์ เอส นี่ดำเนียนๆเลยนะครับ อ่าท่อ Slip On ซาร์นะครับ ดูโช้คหลังนิดนึง โช้คหลัง Öhlins Subtank ขดเป็นสีดำโคตรเท่ ยาง Pirelli เอ็ม ที หกสิบ นะครับ แล้วก็ขอบล้อเป็นสีดำนะครับสำหรับตัว อาร์ เอส ใหม่กริบทุกจุด เบาะหนังแต่ง ชุดท้ายพร้อมไฟด้านหลังของ Moto Trio นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวหลังนะครับ ซ้ายขวา Moto Gadget กริบโคตรสวยเนียนๆนะครับ ห้าพัน กิโลเท่านั้น โคตรจะใหม่ ใครได้ไปโคตรโชคดีเลย กระจกซ้ายขวาของ Rizuma นะครับ มาดูเลขไมล์กันหน่อยปึ๊บ เลขไมล์ ห้าพันหนึ่งร้อย กิโลเท่านั้น สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ป้ายแดง หกแสนแปดหมื่น กว่าบาท วันนี้เราเปิดโคตรเร้าใจเลย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แค่ของแต่งชุดแต่งก็คุ้มค่าแล้วนะครับ ฝากกดติดตามด้วย สวัสดีครับ